เอา ตรึบต้มเส้นโอ้ ให้กินต้มเส้นเด้อต้มเส้น มันสิเหี่ย จิ้มกัน สิต้มเส้นบ่ค่อยปรุงดอกค่ะ ปรุงก็ดีเด้อเนาะ ได้กะกระต่ายโอ้แม่นหนูอีหลายไส หนูอีกเหรอ หนูตะเภาติ มันมีจักตัวหนูตะเภา ฮะหนูตะเภาอีหลามีจักตัว หนูตะเภาอีหลามีจักตัวหนูตะเภาน้องวุ้นมีจักตัว โอ้ยต่อบ่ โอ้ เอาน้องวุ้นคือบ่เอามาเลี้ยง อีแม่บ่ให้เลี้ยงบ่ บ่มีผู้เอาหญ้าให้กิน ให้ต่อแล้ว ยายเลาไปหาหมอเลามาไป ยายยายยายแม่ผันนี่แหม โอ้ ยายเลาเป็นหยังเด้อเป็นกระเพาะเป็นแผลธรรมดาเนาะ ภาวนา คิดบวกภาวนา มื้อนี้บ่กินขนมยี่สิบเด้อมื้อนี้ ขนมซาวขนมยี่สิบ มื้อนี้กินต้มเส้น ขนมซาวขนมยี่สิบ เพราะว่าวันนี้อยากกินอะไรรู้ไหม หนีเด้อหนีเด้อไอ้หมาตัวดำๆอยากกินตรีน
ตอนนี้สมมุติเปิดให้บริการอยู่ที่ศาลากลางบ้านหมู่ที่สี่บ้านนาอุดม
บ่ไหวดอกพ่อใหญ่เติมเงินบ่ทัน
สวัสดีทุกท่านนะครับ
<laughs> เนาะ
วันนี้ทางเครือข่ายทูมูฟได้นำมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด
ยี่ห้อยังดีเบิดล่ะแต่เติมเงินบ่ทัน
และซิมอินเทอร์เน็ตโปรใหม่ล่าสุดเล่นเน็ตแว่นไม่ลด speed สมัครเพียงเดือนละเก้าสิบบาทเท่านั้น และซิมโทรฟรีทุกเครือข่าย มาเปิดบริการให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ทูมูฟเปิดให้บริการอยู่ที่ศาลากลางบ้านหมู่ที่สี่บ้านนาอุดมนะครับ มีมาบริการกันหลายรุ่นหลายแบบ มีมาทั้งแบบปุ่มกดและแบบสมาร์ทโฟนหน้าจอสัมผัส แบบสมาร์ทโฟนมีมาทั้งรุ่น True Oppo และ vivo ราคาเครื่องเริ่มต้นเพียงเครื่องละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และสามารถใส่ได้ทุกซิมทุกเครือข่าย มือถือ True สี่จี รุ่นใหม่มีรับประกันคุณภาพเครื่องให้นานถึง สิบห้า เดือน และยังเป็นมือถือในระบบเติมเงิน กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทูมูฟเปิดให้บริการอยู่ที่ศาลากลางบ้านหมู่ที่สี่บ้านนาอุดมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางเครือข่ายทูมูฟได้นำมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด
สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ
และซิมอินเทอร์เน็ตโปรใหม่ล่าสุดและเน็ตแว่นไม่ได้ speed สมัครเพียงเดือนละเก้าสิบบาทเท่านั้น และซิมโทรฟรีทุกเครือข่าย มาเปิดบริการให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ทูมูฟเปิดให้บริการอยู่ที่ศาลากลางบ้านหมู่ที่สี่บ้านนาอุดม
ข้าวโพดข้าวโพดยายสายคือสิแก่ดีเนาะ
มีมาบริการกันหลายรุ่นหลายแบบ
ข้าวโพดยายสายแก่ดีบ่
มีมาทั้งแบบปุ่มกดและแบบสมาร์ทโฟนหน้าจอสัมผัส
เราไปปลูกอยู่ไส ไร่เลาพู้นบ่ มื้อนั้น มื้อมื้อละ ก่อนสิวันพระก่อนสิวันพระบ่บอกพยาพานว่าบ่ต้องเอามาดอกมันบ่ทันแก่จักอาทิตย์หนึ่งจั่งเอามา เลายามมื้อเช้ายามมื้อเช้าหลังวันพระแม่นบ่เลาเลยเอามาโอ๊ยเว้าก็บ่ได้เนาะ ก็เลยได้เฮ็ด เบิ่งก็รู้อยู่ว่ามันอ่อนโอ๊ยก็ได้แต่โอ๊ย สิว่าก็ว่าบ่ได้ มื้อวานก็เลยไปเล็มก็เลยมีอันแก่อยู่แต่ว่าสิไปตื่มให้ ผู้เขาเจ้า ซื้อแล้วนะ ผู้เขาเจ้าซื้อแล้ว ผู้เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าว่ามันอ่อนนั่นนะ ก็รู้อยู่ว่ามันอ่อนแต่ก็เว้าบ่ได้ พ่อใหญ่เป็นจั่งใดก็พ้อแต่พ่อใหญ่นี่ นึกว่าแม่นไอ้อ๋อง เอ้า <laughs> ใจเย็นเย็น ใจเย็นอย่าฟ้าว <laughs> ติ แปมติดจักบาทเพิ่นแรก ติดจักบาท ติดจักบาทเพิ่นแรก ติเป็นเท่ากันนะ มันบ่ห้ามดอก อยู่ใต้ฟ้าอย่าไปย้านว่าติ <laughs> ฝนตกทุกจังหวัด จักฝนสิไปอยู่ไสเนาะ จักน้ำสิไปอยู่ไสเนาะ
ไปโรงเรียนมื้อนี้ เอาหยุดอีหยัง
ถามบางหันครูคือหยุด อันก็เลยว่าครูไปหยังล่ะ เอ้า โอ้ยนักเรียนแหมคือหยุดดู๋แท้แฮ่งมักพะนะ <laughs> นักเรียนแฮ่งมัก <laughs> นี่ล่ะ บ่อยากเรียนบ้านเราก็เพราะจั่งซี้มันหยุดดู๋ แต่ลูกเจ้าของหยุดโรงเรียนเนาะ มันใหญ่แล้วมันหยุด จนแม่ได้ร้ายให้ ถ้าหยุดเองบ่ต้องหยุด นอกจากครูบอกว่า วันนี้อยู่โรงเรียนนะจั่งหยุดซั้นดอก เว้าคำขาดเลย จั่งไปโรงเรียนจั่ง มันยาม บ่บอกมันยาม
เอาเหรียญให้แหน่
หกสิบ
มีเหรียญทอน
สิบสี่เนาะ
พวกเจ้าได้เงินเดือนบ่เนี่ย เดี๋ยว พวกเจ้าส่งน้ำพวกเจ้าได้เงินเดือนบ่
บ่ครับ
เด้
ถัง
อืม
ถังละ
ถังละ มื้อนั้นนั่งกินข้าวโป่งอยู่นี่แหม ว่าอยู่เป็นมันเป็นหยังคือเจ็บเพดาน เจ้าของกินข้าวโป่ง <laughs> อืม มื้อนี้ได้กินตีนสมใจแล้ว ตีนไก่ ก็ให้ผัวไปเฮ็ดแทนตั่วงาน งาน อสม.
สงสัยสิสะออนนำอยู่ตั่ว
<laughs> บ่ยำแหลกๆมันคาคออยู่ เป็นกระดูกให้หมา เอ้า อืม ลืม ลืมว่าเอาแก้วน้ำ ยายเลาเฮ็ดหยัง หึ แปม ยายเลาเฮ็ดหยัง
ปลูกไม้ลองเฮ็ด
ติ ที่มันดูแต่ผู้เฒ่าเนาะ ทางนั้นก็ ซอยไหล กินนี่ล่ะ